เดอะมุ่งมาคัส แรชฟอร์ด MBE ไปสไปเดี๋ยวกูถีบให้ท้องไส้นะจ๊ะ ก็เรียบร้อยโรงเรียนวิลล่าไปแล้ว สัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้มีออปชั่นซื้อขาดอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์แล้วก็ สัญญาถ้าซื้อขาดจะเซ็นกับวิลล่าที่ 3 ปีครึ่ง เนาะวิลล่าจ่ายค่าเหนื่อยให้แรชฟอร์ด 70% ทั้งหมด และถ้าเกิดทำผลงานได้ดีในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบน็อกเอาท์ไล่ขึ้นไป หรือพาวิลล่า ติด top 4 ในฤดูกาลนี้ได้ วิลล่าพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยเอง 90% ให้กับแรชฟอร์ด เนาะก็จาก 300,000 ตีละ 300,000 ก็แล้วกันเนาะ 70% ก็ประมาณ 80,000 โง่เลขไม่มีใครเกิน ก็น่าประมาณ 200,000 กว่าที่วิลล่าเขายอมจ่ายให้ที่เหลือก็ยูไนเต็ดออกเนาะ หลายคนถามว่าเจ๊รู้สึกยังไง เจ๊จะแปลประโยคนี้บทความนี้ของแรชฟอร์ดให้พวกแกฟังก่อน นี่คือสิ่งที่แรชฟอร์ดเขียนไว้ตอนที่เขาเป็นนักเรียน และตอนที่เขา ยังไม่ได้เดบิวต์กับแมนยูไนเต็ดในยุคของหลุยส์ฟานกัลยังเป็นเด็กอะคาเดมี่ยังสะพายเป้ไปเรียนอยู่ เขาบอกว่า แรชหวังว่าอนาคตของแรชเนี่ยจะสดใสมากๆเลยนะ ทั้งในและนอกสนามโดยเฉพาะ การเป็นผู้เล่น การเป็นนักเตะอาชีพ แรชเนี่ยนะอยากจะมีไลฟ์สไตล์ที่มันแตกต่าง แล้วก็อยากจะทำให้ครอบครัวของแรชรวมไปถึงคนอื่นๆเนี่ยนะภาคภูมิใจในตัวแรช แรชมีเป้าหมายเดียวในชีวิต และนั่นก็คือการได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพ และหวังว่ามันจะเกิดขึ้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อ่านแล้วซึ้งน้ำหูน้ำตาจะไหล ตอนนั้นนะเนาะโอ้เด็กคนนี้มันรักดีไว้มันมุ่งมั่นไว้มันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพโดยเฉพาะกับแมนยูไนเต็ดไว้มันไอเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดามันเจ๋งเว้ย เนาะ ก็นี่คือบทที่จะได้มาให้ดูกันแล้วก็แปลให้แบบนี้ แต่ล่าสุดก็ ย้ายไปเรียบร้อยนะย้ายไปอยู่กับวิลล่าเรียบร้อย ในประโยคเหล่านี้มันเกิดขึ้นในช่วงอายุของแรชฟอร์ดประมาณ 14-15 ขวบ ปัจจุบัน20 27 เขาอยู่กับยูไนเต็ดมาตั้งแต่ 6 ขวบ 7 ขวบประมาณนั้น ก็อยู่มาเกือบ 20 ปีเต็มๆ ถ้าเขาบอกว่าความฝันของเขาหวังว่าจะเป็นผู้เล่นอาชีพที่แมนยูไนเต็ด คุณทำมันสำเร็จแล้วนะ คุณทำมันสำเร็จแล้วนะ กับการได้ขึ้นมาเป็นทีมชุดใหญ่ สวมเสื้อหมายเลข 10 ยิงประตูให้ยูไนเต็ดเกินหลัก 160 ประตู ลงเล่นเกิน 300-400 นัด นี่คุณทำสำเร็จแล้วนะ แต่คุณคงมันเอาไว้ไม่ได้ ด้วยความที่อะไรก็แล้วแต่มันเปลี่ยนแปลงทัศนคติคุณ มันเปลี่ยนแปลง กับอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นกับคุณในวัย 26-27 ปี ก่อนหน้านี้เนี่ย เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่ในทีมชุดนี้ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ลงเล่นในสีเสื้อตัวนี้ แต่วันที่คุณได้รับค่าเหนื่อย 300,000 ปอนด์เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งเลย คุณเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งเลย แบบที่เราเห็นได้ชัด สีหน้าสีตาคุณไม่มีความสุข การลงเล่นฟุตบอลของคุณมันไม่สนุกอีกต่อไป คุณแสดงออกผ่านทางสื่อโซเชียล การให้สัมภาษณ์ การนัดนักข่าวมาทำ PR ผิดผิดถูกถูก การพูดจาตอบโต้ การเรียกร้องหาความท้าทายใหม่ๆ อะไรก็แล้วแต่ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการเพียงแต่ว่าคุณบอกว่าคุณอยากจะเป็นผู้เล่นที่แมนยูไนเต็ด แล้วคุณจะทำทุกทางเพื่อให้ได้เป็นแต่คุณได้เป็นแล้วคุณกลับทำ แบบขอไปที กลับทำแบบขอไปทีเนาะเจ๊ว่า ก็เรื่องนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้เจ๊ว่าก็เป็นบทเรียนด้วยกันทั้งสองฝ่ายทั้งสโมสรแล้วก็ทั้งผู้เล่น สโมสรเองก็ต้องประเมินดีๆในการจะต่อสัญญาผู้เล่นคนไหน ในการจะดูไลฟ์สไตล์ผู้เล่นคนไหนทั้งในและนอกสนามผู้เล่นเอง ก็ต้องพยายามแสดงออกให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอต่อเนื่องมีมาตรฐานเพราะนั่นคืออาชีพของคุณ อาชีพของคุณไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องทำดีเพื่อคุณจะได้เงินเยอะ แล้วกูได้เงินเยอะปั๊บกูทำตัวยังไงก็ได้นี่เป็นบทพิสูจน์บทหนึ่งว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในทีมชุดไหนอยู่ในทีมอะไรก็ตามได้ค่าเหนื่อยเท่าไหร่ก็ตามความเป็นอาชีพของคุณน่ะ มันสำคัญมากๆเนาะเพราะนั้นก็ ขอให้โชคดีกับเส้นทางอาชีพเพียงแต่ว่าณวันนี้เจ๊ว่ามันก็ตัวเขาเองอาจจะรู้สึกว่าไม่ต้องมีอะไรพิสูจน์แล้วเพราะว่าเขาก็พิสูจน์อะไรมาเยอะเนาะในมุมเจ๊นะที่เจ๊มองอันนี้คนเดียวนะไม่รู้ใครคิดยังไงนะ เขาไปวิลล่าเนี่ยก็ไปแบบที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร จากยูไนเต็ดไปมิดแลนด์ก็ไม่ได้ไกลกันมากใช้ชีวิตอยู่ในอังกฤษเหมือนเดิมสภาพแวดล้อมใกล้เคียงเดิม กับความท้าทายใหม่ๆที่เขาต้องการ มันแสดงให้เห็นว่ามันก็จะเป็น comfort zone ของเขานั่นแหละเพราะนั้นก็ไม่แปลกที่คนเราจะเลือกอะไรที่มันเป็น comfort zone แล้วเลือกอะไรที่มันง่ายสะดวกสบายกับชีวิตก็ไม่แปลก เนาะเพราะนั้นก็ขอให้โชคดี ในเส้นทางนี้แล้วก็ หลังจากนี้ถ้าฟอร์มดีอะไรก็แล้วแต่วิลล่าจะซื้อขาดแต่มันเป็น option นะมันไม่ได้การบังคับซื้อขาดบอกแบบนี้ก็แล้วมันเป็น option ถ้าฟอร์มดีถูกอกถูกใจกัน40ล้านปอนด์ก็จบ ถามว่าเสียดายไหมกับค่าตัวที่มันลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยจากก่อนหน้านี้เป็นข่าว70ล้าน80ล้าน ก็ต้องตามนั้นด้วยทัศนคติด้วยวิธีคิด เวลูเน่สัมภาษณ์ในรายการ Stick to Football กับแกรี่เนวิลรอยคีน จิลสกอตและพวกนี้เนาะเอียนไลท์พวกนี้ที่ออกทางThe Overlap ของ Sky Bet เขา รายการนี้ดีนะใครที่ อยากหารายการสนุกๆแล้วอะพวกกูรูพวกตำนานมาพูดให้ฟังรายการนี้ดีมากแนะนำเนาะ ลูนี่บอกว่าเขาเคยแนะนำแรชฟอร์ด2ปีก่อนหน้านี้แล้วบอกว่าเฮ้ย ไอ้หนูเองย้ายไปเถอะมันเปลี่ยนไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นชีวิตเองไม่ว่าจะเป็นสโมสรนี้หรือไม่ว่าจะเป็นการที่เองได้อยู่ที่นี่มันเปลี่ยนแปลงมาแล้วเพราะนั้นย้ายออกไปซะมันจะดีต่อทุกฝ่าย แรชฟอร์ดก็ ไม่ได้ทำตามแบบที่ลูนี่แนะนำเนาะ แล้วลูนี่เองก็พูดรอยคีนเองก็พูดบอกว่าน่าสงสัยว่าโค้ชจะมาบอกได้ไงว่ามึงซ้อมไม่ดีวะมันเป็นไปได้ยังไงลูนี่บอกก็เคยร่วมงานด้วยกับแรชฟอร์ดสมัยที่เขาอยู่ปฏิบัติอาชีพและแรชฟอร์ดขึ้นมาถูกไหม แกรี่เนวิลเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชของทีมชาติอังกฤษก็เคยร่วมงานกับแรชฟอร์ดในการเป็นโค้ชแล้วแรชฟอร์ดเป็นผู้เล่นทีมชาติอังกฤษ เขาบอกว่าเขาก็ไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น แต่สุดท้าย ลูนี่บอกว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าทัศนคตินำพาให้เขามาอยู่ในจุดนี้ <coughs> นำพาให้เขามาอยู่ในจุดนี้ และนี่คือไวรัสตัวสุดท้าย ตามที่โชเซ่มูรินโญ่บอก ปอล ป็อกบา อองโตนี่ มาร์ซิยาล เจสซี่ ลินการ์ด มาร์คัส แรชฟอร์ด ก่อนหน้านี้เจ๊ดำโคโดนโอ้โหโดนด่ายับถ้าจำมันได้เนาะตอนที่เจ๊ดำวิพากษ์วิจารณ์ลินการ์ด ตอนนั้นลินการ์ดแม่งสวมเบอร์ 7 ติดทีมชาติอังกฤษปี 2018 ไปฟุตบอลโลกเป็นตัวหลักอย่างนั้นอย่างนี้ เจ๊บอกว่ามันจะยืนระยะไม่ได้ไอ้นักฟุตบอลที่มันไม่ได้โฟกัสในอาชีพค้าแข้งปัจจุบันอายุ 31 ไปเล่นอยู่ FC Seoul ในเคลีก ป็อกบาอายุ 31 ตอนนี้ไม่มีสังกัด ตรวจโดป ติดที่ยูเวนตุสแล้วเพิ่งจะอุทธรณ์เนี่ยมีนานี่จะกลับมาเล่นได้เอาตัวนี้มักซิยาวในวัย 29 ย่าง 30 ไปเล่นอยู่กับเอ เอเทนทีมอะไรนะ ในกรีซอะ AEK เทนมั้ง แรชฟอร์ดตอนนี้จากเป็นตัวความหวังของแมนยูไนเต็ดแล้วก็ทีมชาติอังกฤษต้องยืมไปอยู่กับแอสตันวิลล่าซึ่งโอเคก็เป็นทีมที่ดีในช่วงระยะหลัง เพราะนั้นอย่างที่บอกไปว่าบทวิพากษ์วิจารณ์หรือการวิเคราะห์อะไรต่างๆนานาที่เราเคยพูดกันเนาะมันต้องใช้เวลาในการดู แล้ววันนี้มันพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่เจ๊ดำพูดไว้ตอนนั้น มันเป็นเรื่องที่ มันเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ หลายๆคน ไม่ได้คาดคิด เนาะหลายๆคนไม่ได้คาดคิด ก็ตามนั้น เอาเป็นว่ารอดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้ว อนาคตของแรชชี่จะเป็นยังไง เนาะก็รอดูกันแล้วกันนะจ๊ะ